สวัสดีจ้ะพี่น้องเอาเด้อพักเบรกกินอาหารที่ทำงาน มันอบ กับไก่อบพี่น้อง
J'espère qu'elle avoir poulet.
แล้วก็มีไก่กะทิ
Ah bah là, t'en as partout du poulet, mon chat.
เป็นไก่กะทิ สูตรอาหารฝรั่งใส่สมุนกัน
Hein?
ไก่กะทิ ไปกินกะทิอยู่ เดี๋ยวนะโกโก้อะ
Ah, moi aussi, je
ออกหวานนิดๆ
J'ai pensé, je me suis dit, ah, c'est ça,
จะลองเห็นเป็นอาหารไทยพี่น้อง เพราะข้าวๆ ขอทายเลย
Je pense qu'il y en a un là ou pas?
มันอบ
Voilà.
สดเนี่ย
Rendu.
ปีกไก่อบพี่น้องจ๋า ใช้มือด้วย
I am so happy là.
ใช้มือแบบ
Des gens qui regardent?
วิดีโอ
Ah.
เพื่อนก็ถามพี่น้อง ซ้ำนี่แหละแซ่บๆไปแล้วบ๊ายบายจ้ะ